สวัสดีค่ะเด็กๆ ห้าวันหรรษา สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า หน่วยสุขภาพดีจิตแจ่มใส ชั้นอนุบาล หนึ่งทับหนึ่ง การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนั้น จะต้องมีสภาพร่างกายที่เจริญเติบโต แข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไม่เจ็บไข้ มีสุขภาพจิตที่ดี สามารถปรับตัวให้มีความสุข อยู่กับสังคมและสิ่งแวดล้อมได้ดี ในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องอะไรให้เด็กๆได้เรียนบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็คืออาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะ เรื่องที่สองก็คือการปฏิบัติตนให้มีสุขภาพดี และเรื่องที่สามการออกกำลังกาย สุดท้ายเรื่องที่สี่การนอนหลับพักผ่อน มีรายละเอียดอย่างไรบ้างไปชมกันค่ะ อาหารหลักห้าหมู่ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไป มีสารอาหารที่จะช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรง และยังช่วยเสริมสร้างซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายเราด้วยนะคะ ร่างกายเราจึงต้องการสารอาหารที่หลากหลาย อาหารหลักห้าหมู่จะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้อย่างไรบ้าง ไปชมกันค่ะ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน ก็คือ เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ในวัยเด็กนะคะ โรงเรียนมักจะมีนมให้เด็กๆดื่มทุกวัน เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโต สูง และแข็งแรงค่ะ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก และมัน จะช่วยให้พลังงาน ให้เด็กๆมีแรงในการวิ่งเล่น ในการทำงาน และไม่เหนื่อยง่ายค่ะ หมู่ที่สาม เกลือแร่ คือแร่ธาตุต่างๆ ได้จากพืชผักใบเขียว และใบสีต่างๆ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และช่วยให้ผิวพรรณของเด็กๆสดใสนะคะ หมู่ที่สี่ วิตามิน ได้จากผลไม้ต่างๆ จะช่วยให้ระบบย่อยอาหาร และการขับถ่ายของเราเป็นปกติ ไม่ท้องผูก เด็กๆอาจจะเคยได้ยินชื่อวิตามินซี วิตามินซีมีมากในผลไม้ ทำให้ฟันเด็กๆแข็งแรง บางครั้งเราจะได้กินวิตามินซีในรูปแบบของยาเม็ด วิตามินเอก็จะอยู่ในผักผลไม้ ช่วยบำรุงสายตานะคะ เวลาเด็กๆดูโทรศัพท์มากเกินไป ทานผักผลไม้ที่มีวิตามินเอเยอะๆ ก็จะช่วยบำรุงสายตาเราได้นะคะ หมู่ที่ห้า ไขมัน ได้แก่ น้ำมันจากพืช และน้ำมันจากสัตว์ จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ดังนั้นเด็กๆทุกคนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และรับประทานอาหารในแต่ละวันให้ครบทั้งห้าหมู่ เพื่อความสมดุลของร่างกาย และควรรับประทานอาหารตามสัดส่วนที่พอเหมาะ ไม่รับประทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป คุณครูมีการรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพแบบพีระมิด มาแนะนำให้เด็กๆด้วยค่ะ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ก็คืออาหารหลักห้าหมู่นะคะ สัดส่วนการรับประทานอาหารที่เหมาะสมจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ไม่อ้วนหรือผอมเกินไป เด็กๆจะสังเกตในพีระมิดสามเหลี่ยมนี้นะคะ ส่วนฐานด้านล่างสุดเลยนะคะ เป็นสารอาหารคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานซึ่งได้จากข้าว ขนมปังต่างๆนะคะ เราจะรับประทานมากหน่อยเพื่อให้ได้พลังงานในการทำงานและเรียนหนังสือค่ะ ขยับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็คือชั้นของผักและผลไม้ เราก็รับประทาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือในส่วนของโปรตีนนะคะ คือเนื้อสัตว์ต่างๆ เราทานให้เหมาะสมนะคะ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของในแต่ละวัน และส่วนบนสุดของพีระมิดนะคะ ส่วนที่เล็กที่สุดไม่ต้องทานเยอะ ก็คือน้ำมัน น้ำตาลและของหวานค่ะ และเพราะอะไรเราถึงต้องรับประทานน้ำมัน น้ำตาลและของหวานน้อยๆ ไปดูในหน้าถัดไปกันเลยค่ะ อาหารที่ควรจำกัดปริมาณในการรับประทานอาหาร คนส่วนใหญ่ชอบรับประทานเฟรนช์ฟราย นักเก็ต และอาหารฟาสต์ฟู้ดต่างๆ อาหารเหล่านี้มีแป้งและไขมันจำนวนมาก เมื่อเด็กๆรับประทานเป็นประจำในจำนวนที่มากๆ อาจก่อให้เกิดโรคต่างๆ รวมถึงการรับประทานน้ำหวาน น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ เป็นประจำ อาจจะทำให้ร่างกายได้รับสารโซเดียม และน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไปเกินกว่าความต้องการของร่างกาย อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคไตวาย โรคเบาหวาน โรคอ้วน ทำให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงนะคะ การปฏิบัติตนให้มีสุขภาพที่ดีควรทำอย่างไร ก็คือเราต้องมีสุขอนามัยที่ดี ก็คือรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ค่ะ รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่เสมอค่ะ แล้วก็ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอค่ะ ข้อต่อมาค่ะ เราต้องดูแลรักษาความสะอาดร่างกาย แปรงฟันหลังจากรับประทานอาหารทุกครั้ง อาบน้ำสระผมชำระร่างกายให้สะอาด ตัดเล็บให้สั้นเพื่อไม่ให้เชื้อโรคหลบอยู่ในซอกเล็บของเรานะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อให้เราปลอดภัยจากเชื้อโรคค่ะ นอกจากสุขภาพกายแล้ว เรายังต้องดูแลสุขภาพจิตใจของเราด้วยค่ะ โดยเด็กๆต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่โกรธง่าย รู้จักให้อภัย ทำจิตใจให้สงบ อาจจะโดยการนั่งสมาธิ ซึ่งถือเป็นการช่วยให้ร่างกายของเราได้พักผ่อน สมองได้ผ่อนคลาย และทำให้เราเป็นคนใจเย็นลงด้วยค่ะ การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นแจ่มใส สุขภาพแข็งแรง เมื่อเราออกกำลังกาย ร่างกายเราจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขสดชื่น โดยปกติแล้วเด็กๆจะได้ออกกำลังกายอย่างไม่รู้ตัวค่ะ ก็คือการวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ การเล่นกิจกรรมต่างๆ แต่ก็จะมีการออกกำลังกายหลากหลายชนิด ที่เด็กๆจะได้รับความสนุกสนานไปในขณะเดียวกัน ก็คือการเล่นกีฬาต่างๆ เช่น บาสเกตบอล การเล่นฟุตบอล และสถานที่ที่ใช้ในการออกกำลังกายนะคะ ก็ควรจะเป็นสถานที่ที่โล่งโปร่ง มีอากาศถ่ายเทสะดวก อาจจะเป็นลานกว้าง แต่ถ้าเด็กๆเล่นที่สนามเด็กเล่น เด็กๆก็ควรจะตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆ ว่าไม่ชำรุด เพราะว่าจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วก็เล่นกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ การนอนหลับการพักผ่อน การนอนหลับเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด การนอนมีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเจริญเติบโตของเด็ก เพราะว่าโกรทฮอร์โมน หรือฮอร์โมนที่ทำให้เราเจริญเติบโต จะหลั่งมากในช่วงเวลากลางคืน หลังจากที่หลับไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ถ้าเด็กๆนอนหลับไม่เพียงพอ ก็จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโต ทั้งทางด้านความสูงของเด็กๆนะคะ ทำให้เด็กๆเป็นคนตัวเล็ก และสูงช้ากว่าเพื่อนๆค่ะ ร่างกายอาจจะอ่อนเพลีย หงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะเข้านอนเร็วๆนะคะ ไม่มัวแต่เล่นโทรศัพท์และนอนดึกนะคะ นอกจากการนอนหลับแล้วนะคะ การพักในช่วงเวลาที่เราทำงาน หรือขณะที่เรากำลังเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ ก็จะทำให้เราผ่อนคลายได้เช่นกันค่ะ เช่น ขณะที่เด็กๆกำลังเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ แล้วรู้สึกเหนื่อย เด็กๆก็สามารถนั่งพักได้ค่ะ เพื่อให้ร่างกายของเราหายเหนื่อย หรืออาจจะดูหนัง ฟังเพลง อ่านหนังสือนิทานสนุกๆ ดูโทรทัศน์ ทำงานศิลปะที่สนุกสร้างสรรค์ ก็ถือเป็นการผ่อนคลาย พักผ่อนเช่นกันค่ะ สำหรับ ห้า วันหรรษา สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า หน่วยสุขภาพดีจิตแจ่มใส เด็กๆจะนำความรู้ที่ได้ไปดูแลสุขภาพกาย สุขภาพจิตของตัวเองให้สดใสนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ